สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นินตราจะพาทุกคนมาดูกระเป๋ารุ่นนี้เลยค่ะ กระเป๋า GUESS สีพิงค์ทรงโดมใบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้สาวๆหลายคนคงกำลังมองหาอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทรงโดมสีพิงค์มาพร้อมพวงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับสองซิปแบบนี้เลยค่ะทุกคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยนะคะ ซิปแรกนะคะ เปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆเอาไว้ใส่ของใส่บัตรได้นะคะ อีกหนึ่งซิปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีซิปด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ มีป้ายแบบนี้นะคะ รุ่นนี้น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนสะพายแล้วน่ารักสีหวานแหววมากเลยนะคะ ใบนี้สาวๆหลายคนมองหาค่ะรุ่นนี้ ประมาณนี้เลย สะพายแบบนี้ได้เลยนะคะ น่ารักน่ารักสีพิงค์ประมาณนี้เลย ใครสนใจสามารถเข้ามาดูในเพจ UD Brandname ได้นะคะสำหรับใบนี้สีพิงค์น่ารักมากเลย แบบนี้เลยค่ะ ความน่ารักของน้อง สีสันสวยงาม เดี๋ยวครั้งหน้าถ้านินตาจะพามาดูใบไหนนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใบนี้น่ารักมาก ไปแล้วค่ะ บาย